สวัสดีจ้า วันนี้พ้อกับคุณนายลิลลี่นะคะ วันนี้คุณนายลิลลี่นานแล้วไม่ได้ออกมานะคะ วันนี้คือคุณนายลิลลี่จ้ะ มาเด้อจ้า มากิน Hello everybody. Today my name is Lily. Come to join with me today, have soup noodle. ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว มาเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้ะ เพิ่งทำเสร็จร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย แต่ว่าไม่ได้ตักเนื้อเปื่อยมาจ้า เนื้อเปื่อยกินหมดเลย เหลือแต่น้ำจ้ะ มีแต่ซุปเนื้อเปื่อย มากินเด้อจ้า แซ่บ <coughs> กินก๋วยเตี๋ยวแก้หนาวก่อนจ้า หนาวจัดจ้าพี่น้อง อะไรร้อนๆ กินเด้อ เมืองไทยร้อนหรือเปล่าแล้วเมืองไทย อากาศหนาวแต่ฉันขยัน ขยันทำงานบ้านพี่น้องเอ้ย <laughs> ถึงจะหนาวยังไงก็ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าทุกวันทุกวัน อากาศหนาวหนาวแทนที่จะนอน ตื่นสายๆ นะ ฉันนะตื่นแต่เช้า 6 โมงทุกวัน 6 โมงที่นี่ ฮ่องกง 6 โมง เมืองไทยก็ตี 5 ที่นี่ 6 โมงตะวันแจ้งแล้ว มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง Come to join with me, everybody. Spicy soup noodle. เผ็ด ฉันน่ะกินรสเผ็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันกินเผ็ดไม่ค่อยได้ แต่ฉันก็ยังกินเผ็ดอยู่ดี วันนี้พิเศษนะคะ วันนี้พิเศษ ลูกสาวให้ของขวัญเป็นเสื้อผ้าจ้ะ วันนี้ลูกสาวซื้อเสื้อผ้าให้ โอ้ย ใกล้จะถึงปีใหม่ ซื้อเสื้อผ้าให้ใส่ปีใหม่จ้า ปีใหม่จีน ตรุษจีนนะ ก็ให้ฉันใส่ตรุษจีน ซักผ้าก็เลยได้ซักผ้าอีกรอบหนึ่ง ซักผ้าไปสองรอบแล้วนี่รอบที่สาม พอได้เสื้อผ้าใหม่มาก็ซักอีกรอบหนึ่ง ไปได้เครื่องซักผ้าใหม่มาจ้ะ มาลองเครื่องซะหน่อย แซ่บมาเด้อ โอ้ยเกือบลืมไปพี่น้องเอ้ย วันนี้มีหวยจ้าฉันเกือบลืมซื้อหวยโอ้ยฉันลืม เนี่ยเพิ่งนึกออกแน่ตอนกินก๋วยเตี๋ยวตอนเนี้ย วันนี้มีหวยจ้าวันนี้มีหวยเดี๋ยวฉันจะซื้อหวยเนี่ยมีลอตเตอรี่วันนี้ลอตเตอรี่ออกตอนเย็น โอ้ยเกือบลืมไปแน่ เดี๋ยวต้องมากินเสร็จเดี๋ยวจะต้องซื้อลอตเตอรี่แล้วซื้อสักเมื่อวานซื้อไปยังเมื่อวาน ลืมอีกแล้วนะ วันนี้เกือบลืมแล้ววันนี้ ซื้อซะ40พอ ซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวให้สามีฉัน ซื้อลอตเตอรี่ให้ โทรศัพท์ไปซื้อ ที่นี่ที่ฮ่องกงก็ดี ลอตเตอรี่ก็มีแบบออนไลน์ ออนไลน์หมายถึงว่ารัฐบาลเขาทำเขามีโอเปอเรเตอร์เขามีอะไรเสร็จเรียบร้อย รัฐบาลเขาทำนะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะไม่เหมือนเมืองไทยนะ รัฐบาลเขาทำเอง เขามีที่ให้ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็มีแบบว่าใครไม่ว่างไปก็โทรศัพท์ไปซื้อได้จะเอาเบอร์อะไร โทรศัพท์ไปซื้อจะเอาเบอร์อะไรก็มีหมดเขาไม่โกงหรอก รัฐบาลเขาทำไง มันแน่นอน แบบว่าเราต้องไปสมัครก่อน เราต้องไปสมัครก่อนนะ ไปสมัครเขียนชื่อนามสกุลกรอก รหัส บัตรประชาชนให้เขา กรอกเสร็จเรียบร้อยมีรหัสโทรก็มีรหัสเข้านะ จะโทรก็มีรหัสว่าเอาเบอร์อะไรแล้ว เขาจะเก็บเงินเนี่ยเขาต้องมีรหัสให้เขาน่ะ อย่างนั้นน่ะ อยากซื้อตัวไหนก็ได้จ้ะ ภายใน6-7ตัวเนี่ยภายใน6-7ตัวนะจะเอาตัวไหนก็ได้เลือกเอาตามสบาย จะซื้อเลขไหนก็ซื้อได้ มันไม่เหมือนเมืองไทยหวยไทย ยุ่งอลวนไม่รู้อะไรต่ออะไรทางที่ดีรัฐบาลทำเองดีกว่า เราไปสมัครเข้า ชื่อนามสกุล บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชน กรอกเสร็จก็มีรหัสให้เรามีอาคารให้เรา เหมือนธนาคารอย่างเงี้ยมีอาคารให้เราเอาเงินเข้าไปเท่าไหร่ จำเอาเงินเข้าจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ไง เอาเงินเข้าไว้ประมาณเท่าไหร่เอาไว้ซื้อหวยน่ะ เวลาซื้อเขาจะบอกยอดเขาจะทวน ให้ฟังว่าเบอร์อะไร ทวนเสร็จเขาจะบอกจำนวนเงินเหลือเงินเท่าไหร่ในบัญชี เขาทวนให้เรา อย่างเช่นเราซื้อเนี่ยเงินในบัญชีเราไม่พอเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเงินไม่พอ ให้เอาเงินเข้าก่อน เขาจะบอกอย่างนี้ กินหมดแล้วไปเอาน้ำก่อน ที่นี่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่สะดวกสบายไม่ต้องมีใครโกงใคร ราคาเท่าเดิม ไม่ขึ้นราคา ขาย 20 ก็ 20 ขาย 10 ก็ 10 ซื้อแถวละ 10เขาขายแถวละ 10มี card หนึ่งเขาให้ card มาไว้เขียนเบอร์ใช่ไหมล่ะ มันมีอยู่สี่ล็อก ถ้าเขียนไปทั้งหมดสี่ล็อกก็ 40ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเขียนไม่หมดสี่ล็อกเขียนไปล็อกหนึ่งเขาก็เก็บ 10 บาท เขาก็เก็บ 10 บาท เขียนไปสองล็อกก็เก็บ 20เขียนไปกี่ล็อกก็เก็บเท่านั้น เออ แล้วแต่เราจะเขียนจะซื้อเงินเท่าไหร่ เออ ซื้อน้อยก็ได้น้อยแหละ อย่างว่าแหละ มันมีหกเจ็ดตัวไง ตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งก็เจ็ดตัวใช่ไหมล่ะ ที่ซื้อหวยมีทุกตำบล ที่ฉันอยู่เนี่ย มีตำบลหนึ่งอ่ะตำบลหนึ่งมีสองที่ซื้อหวยอ่ะตำบลหนึ่งอ่ะ ที่ฉันอยู่ตำบลนี้นะอยู่ชนบทนะมีสองที่ที่ซื้อหวยนะตำบลหนึ่งมีสองที่ ตำบลหนึ่งอ่ะมีสองที่ ที่ฉันอยู่อ่ะ โอ้สะดวกสบายจะไปซื้ออ่ะเออไม่เดือดร้อนหรอก ไม่ต้องกลัวใครโกงไอ้เลขสองตัวสามตัวไม่มีเด้อ <laughs> ก็ไม่มีขายแล้วเลขสองตัวสามตัวเหมือนเมืองไทยไม่มีดอกเด้อ จ้าวันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะไว้แค่นี้ไว้โอกาสหน้าก็พบกับแม่ใหญ่ลิลลี่ใหม่จ้าคุณนายลิลลี่นะคะวันนี้คือคุณนายลิลลี่จ้ะ ลาไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าจอยกินแต่ก็บ๊ายบาย